เปิดโพสต์สุดท้ายหนุ่มบีบคอแฟนสาวดับอนาถก่อนที่จะผูกคอตายตามก็ขอโทษพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายเมื่อวานนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ได้รับแจ้งเหตุหญิงเสียชีวิตบนเตียงนอนหนึ่งรายและก็มีผู้ชายผูกคอตายในห้องน้ำอีกหนึ่งรายชั้นที่สามคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งตำบลบางกระสอนนทบุรีที่เกิดเหตุบริเวณชั้นที่สามห้องสามหนึ่งหนึ่งพบศพหญิงนอนเสียชีวิตบนที่นอนทราบชื่อคือนางสาวนิภาพรอายุยี่สิบแปดปีสภาพศพนอนหงายเสียชีวิตสันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วน่าจะประมาณไม่เกินสองวันส่วนในห้องน้ำพบศพชายเบื้องต้นก็ยังไม่ทราบชื่อสภาพศพเสียชีวิตด้วยท่ายืนผูกคอด้วยเชือกคาดว่าเสียชีวิตชีวิตมาแล้วน่าจะประมาณหนึ่งวันในห้องไม่พบร่องรอยการต่อสู้เจ้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไม่น่าจะมีคนร้ายเข้าไปในห้องนะครับจากการตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดเบื้องต้นพบแค่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนสองรายที่เดินเข้าออกจากการสอบถามเพิ่มเติมแจ้งว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้เช่ารายวันนี้จากการสันนิษฐานก็ อยู่ด้วยกันสองคนฝ่ายชายคงเป็นฝ่ายที่ลงมือฆ่าผู้หญิงก่อนแล้วอาจจะนอนเฝ้าศพฝ่ายหญิงอีกหนึ่งคืนทีนี้ตรวจสอบ Facebook ของนายพรศักดิ์ได้โพสต์ข้อความอันนี้ดูจากวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนี่แหละระบุข้อความว่าผมขอโทษพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายนะครับโดยผลจากการชันสูตรศพเบื้องต้นจากแพทย์พบว่าศพของนางสาวพิภาพรลำคอมีรอยช้ำเนื่องจากถูกบีบน่าจะเป็นฝ่ายชายบีบคอผู้หญิงก่อนจนตายแล้วนายพรศักดิ์กลัวความผิดก็เลยมาผูกคอตายตามหญิงสาวในห้องน้ำนะครับ